คำว่า connect ในความหมายของแต่ละคนคืออะไรนะครับ
ทางนู้นก่อนครับ พี่เจฟ
พี่เจฟครับ พี่เจฟครับ
ครับ
อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
<laughs> มันมาเร็วครับ อันนี้มันมาเร็วนิดนึง
เอ่อผมรู้สึกว่า connect มันคือการที่แบบเราสานสัมพันธ์กันเนาะผมรู้สึกว่ามันไม่มีมนุษย์คนไหนที่เกิดมาแล้วไม่มีการ connect กับคนอื่นเลย
ครับ
เอ่อแล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยการที่เรา connect กับเพลง connect กับคนมากมายอะไรเงี้ยมันทั้งเรียนรู้ทำให้เราเรียนรู้ตัวเอง แล้วก็หลายๆสิ่งมาสอนตัวเราด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานศิลป์หรือคนก็ตาม
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ connect กับเขาแล้วแล้วก็เข้าใจเขาแล้วมันจะทำให้คนเราเข้าใจกันมากขึ้นครับผม
ขอบคุณพี่เจฟนะครับ
ครับ
โอ้โหความหมายที่
ผมตอบเป็นนางงามเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่เหนื่อย
ผมลง Miss Grand ปีต่อไปเลย
โอ้ยตาย
ตอบดีแล้วตอบดีแล้ว พี่บิวกินครับ connect ในความหมายของพี่บิวกินครับ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมแหละหมายถึงว่าทุกๆอย่างที่ที่มันเกิดอะไรขึ้นใหม่ๆ หรือว่าการที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้ามันคือ
ครับ
มันเกิดจากการ connect แล้วเราร่วมเชื่อมพลังงานอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์แล้วมันคือการเรียนรู้อะไรเงี้ยอย่างเช่นกับวันนี้ทั้งทั้งศิลปินไทยกับศิลปินเกาหลีหรือว่าในในในเชิงอื่นๆของการ
ครับ
connect กันอะไรเงี้ยผมว่ามันมันสร้างสิ่งใหม่แล้วมันสร้างพัฒนาการให้กับหลายๆฝ่ายหลายๆองค์ประกอบเสมอครับ
อืม ต้องขอบคุณผู้จัดจริงๆนะครับ ที่แบบเนรมิตสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นขึ้นได้ในประเทศไทยจริงๆนะครับ Proxie ครับสองหนุ่มใครดี
ครับเอ่อก่อนก่อนเชื่อว่าทุกๆอุตสาหกรรมเอ่อมีหลาย
ครับ
ๆ องค์ประกอบที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาได้จริงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองหรือว่าแฟนๆทุกๆคนอย่างเงี้ยครับที่มีการเชื่อมต่อ connect กันด้วยสื่อต่างๆอยู่ตลอดอย่างที่พี่บิวกิ้นพูดอย่างเช่นเพลงอย่างเงี้ยครับฉะนั้นการ
ครับ
connect ก็เป็นการสื่อสารที่เอ่อสุดท้ายแล้วมันรวมทุกองค์ประกอบเพื่อผลักดันให้แต่ละอย่างมันดีขึ้นไปครับ
อีกสักหนึ่งคน ใครดี ใครยังไม่ได้พูดเลยครับ <laughs> เชิญครับ
เกี่ยงเกี่ยงกันเริ่มเกี่ยงครับ
ครับผม
<laughs> ครับ
สำหรับการ connect นะครับ connect ก็คือตามความหมาย connect คือการเชื่อมต่อครับ
อืม
connect คือการสื่อสารในผู้คน โดยการที่สื่อสารเนี้ยมันกว้างมากๆ มันไม่มีรูปแบบการมองตากันก็เป็นการสื่อสารกัน เหมือนที่พี่เจฟบอกครับผมการสื่อสารคือความเข้าใจ เหมือนที่พี่บิวกินบอกก็คือการสื่อสารทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆครับผม แล้วก็นั่นก็ทำให้พวกเราทุกคนในวันนี้ได้มาเจอกันได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ๆครับผมก็
อืม ดีมาก ๆ เลย
พร้อมที่จะสื่อสารกันแล้วครับพรุ่งนี้
อืม เนาะระหว่างไทยกับเกาหลีเลยนะครับอึนูชี connect ในความหมายของอึนอูคืออะไรครับ
Connect는 공, 공감해주는 거라 생각해.
네
좋은 거든 상처든 슬픈 거든 감싸 안아줄 수 있는
네
기본이라고 생각합니다.
Connect ผมมองว่ามันคือความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีหรือความรู้สึกที่แย่หรือว่าจะเป็นบาดแผลในใจต่างๆถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะอ่าโอบแล้วก็ปลอบซึ่งกันและกันได้ครับ
และนี่คือความหมายของคำว่า Connect ของศิลปินทั้งหมดที่จะขึ้นโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมย้ำอีกทีว่างานนี้ต้องขอบคุณผู้จัดและก็ทีมมาก ๆ ที่สร้างสรรค์เนรมิตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีดัง ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณดูยังอยู่กับเราก่อนนะครับ ขอบคุณบิวกิ้นขอบคุณพี่เจฟครับ ขอบคุณ Proxie ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ